เจดีย์เอียง วัดปรมัยยิกาวาสเกาะเกร็ดเมื่อยังไม่เอียง ภาพถ่ายเก่าสมัยรัชกาลที่ 5 ภาพพระเจดีย์มุเตาหรือเจดีย์เอียงของวัดปรมัยยิกาวาสที่ยังมิได้เอียง เจดีย์เอียงวัดปรมัยยิกาวาสเกาะเกร็ดเมื่อยังไม่เอียง พระเจดีย์มุเตาหรือเจดีย์เอียง วัดปรมัยยิกาวาสตั้งอยู่บริเวณหัวแหลมของเกาะเกร็ดริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือแลนด์มาร์คสำคัญของเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในปัจจุบัน เจดีย์เอียง ข้อมูลจากเว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลกลางทางวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมระบุว่า พระเจดีย์มุเตาวัดปรมัยยิกาวาสเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีตั้งอยู่บริเวณหัวแหลมของเกาะเกร็ด เป็นเจดีย์ทรงรามัญสีขาวมีผ้าแดงผูกบนยอดเจดีย์ซึ่งกล่าวกันว่าผ้าแดงคือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของวัฒนธรรมรามัญ เป็นศิลปะแบบมอญแท้คือพระเจดีย์ทรงมอญแท้เป็นพระเจดีย์จำลองมาจากหงสาวดี ก่อนที่จะถูกพม่าแต่งเติมจนทำให้พระเจดีย์มุเตาองค์เดิมที่เมืองหงสาวดีกลายเป็นเจดีย์ทรงมอญผสมพม่าในปัจจุบัน พระเจดีย์มุเตาวัดปรมัยยิกาวาสเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนฐานแปดเหลี่ยมย่อมุมยอดเจดีย์มีฉัตรทรงเครื่อง5ชั้นอย่างมอญสูง1 วาตั้งอยู่หัวมุมเกาะเกร็ดทางราชการโดยกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา ปี 2478 พระเจดีย์มุเตาสร้างโดยชาวมอญที่อพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารปลายกรุงศรีอยุธยาอายุราว 300 ปีภายในบรรจุพระธาตุเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเชื้อสายมอญ เดิมเป็นเจดีย์ที่สร้างตั้งตรง ต่อมาน้ำเซาะตลิ่งพังจึงทำให้เจดีย์ทรุดตัวและเอียงลงเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2434 ต่อมาในปีพ.ศ. 2535 ได้สร้างเขื่อนไม้และเขื่อนปูน แต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ได้รับงบประมาณจากกรมการศาสนาและได้มีผู้มีจิตศรัทธา ได้ซ่อมแซมเขื่อนคอนกรีตถาวรปัจจุบันได้เสริมความแข็งแรงและยึดฐานไว้อย่างแน่นหนา กรมศิลปากรอนุญาตให้ซ่อมตัวพระเจดีย์เชิงอนุรักษ์ในสภาพเอียงไว้ พระเจดีย์มุเตาหรือเรียกกันว่าเจดีย์เอียงองค์นี้ จึงเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีที่เผยแพร่ไปทั่วโลก ภาพ พระเจดีย์มุเตาหรือเจดีย์เอียงวัดปรมัยยิกาวาสในปัจจุบัน ถ้าดูตามข้อมูลที่ระบุว่าเจดีย์ทรุดตัวและเอียงลงเมื่อประมาณพ.ศ. 2434 นั้นน่าจะต้องเปลี่ยนแปลงเวลาใหม่เพราะพบว่าในพ.ศ.
2438 หนังสือพิมพ์ฝรั่งได้ลงพิมพ์ภาพลายเส้นเจดีย์องค์นี้ในสภาพไม่เอียง ภาพลายเส้นที่ลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ฝรั่ง เมื่อค.ศ. 1895 พ.ศ. 2438 ร่วมสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นลายเส้นเจดีย์มอญและประภาคารขนาดเล็กริมแม่น้ำ ใต้ภาพระบุว่า แบงเพน LIGHT House ลายเส้นนี้อยู่รวมกับภาพลายเส้นพระราชวังบางปะอินซึ่งน่าจะเป็นเจดีย์มอญริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดปรมัยยิกาวาส เพราะสถานที่ตั้งใช่เพียงแต่เจดีย์ยังไม่เอียง ภาพลายเส้นเจดีย์มอญในหนังสือพิมพ์ฝรั่งร่วมสมัยรัชกาลที่ 5 ส่วนประภาคารขนาดเล็กนั้นคงสร้างเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินเรือสำหรับการนำทางในแม่น้ำเจ้าพระยา หรือใช้ระบุจุดบริเวณหัวแหลมของเกาะเกร็ดเพื่อความปลอดภัยของเรือจะได้ไม่ชนเกาะ ที่วัดนิเวศธรรมประวัติยังคงมีหลักฐานตัวอาคารประภาคารอยู่ ประภาคารหลังนี้ตั้งอยู่ท้ายเกาะวัดนิเวศธรรมประวัติ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2420 เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้คนที่สัญจรไปมาทางเรือ และเพื่ออำนวยความสะดวกในการเสด็จประพาสทางชลมารค ปัจจุบันประภาคารดังกล่าวได้เลิกใช้แล้ว เนื่องจากกิจการเดินเรือในแม่น้ำหมดความสำคัญลง ส่วนประภาคารขนาดเล็กที่เกาะเกร็ดก็คงหมดความสำคัญและถูกรื้อในที่สุดนั่นเอง ส่วนภาพถ่ายเก่าสมัยรัชกาลที่ 5 ภาพพระเจดีย์มุเตาหรือเจดีย์เอียงวัดปรมัยยิกาวาสที่ยังมิได้เอียงภาพนี้น่าจะเป็นต้นฉบับในการเขียนลายเส้นเพื่อลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ฝรั่งร่วมสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นแน่นอนและถ่ายโดยชาวต่างชาติซึ่งคงถ่ายก่อนพ.ศ. 2438 ที่จะตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์